ทั้ง สิบสามกัน จนจะถึงประมาณ บ่ายสามโมงโยมถึงจะเสร็จถึงเลิกถึงจะจะจบรายการ อันนี้ก็ขออนุโมทนา บุญขอบคุณขอบใจ ญาติโยม ทุกฝ่ายนะโยมนะ ตั้งแต่การ จัดเตรียมสถานที่ ประดับประดา ดอกไม้ หรือว่า ญาติโยมที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกโยมทุกท่าน และก็ขออนุโมทนา บุญ ขอบคุณ สำหรับ ผู้ที่ มีจิตเลื่อมใสใจเทศพระคาถากัน เมื่อวานนี้โยมได้ฟังเทศมาไปแล้วโยมก็ได้มาอนุโมทนา คาถากัน เป็นจำนวนมากและ พิเศษไปวันนี้ก็คือคุณโยมที่เป็นเจ้าภาพ กันเทศ สองกันกันละสามพันนะโยมก็คือโยมพ่อสงโยมแม่บุญยก วงภาคกลาง แล้วก็คุณสุเมธคุณสวัย ดวงโพ ซึ่งก็มีจิตเลื่อมใสใจศรัทธารับเป็นเจ้าภาพกันเทศพระคาถากัน กันละ สามพัน บาทนะโยมนะ แล้วก็ในช่วง
ถ้าใครอยากจะบูชาผ้าไตร ไตรละห้าร้อยบาท นะครับ ถวายกฐินในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็มีพ่อครูคุณแม่ฉัตร คุณชุดชายเป็นต้นเป็นประธานในกฐินสามัคคีพี่น้องเราก็ร่วม บูชาผ้าไตร เป็น ร่วมกฐิน ของวัดหลุมข้าวเราในปีนี้นะครับช่วยกัน
นี้เป็นความฝันเกี่ยวกับอะไรก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะพระนางไม่เคยฝันร้ายอย่างนี้มาก่อน ถ้าหากอยู่ปราศจาก ถ้าหากอยู่ปราสาทราชวัง พระนางคงตรัสเรียกโหราธิบดี ให้มาทำนายทายทักให้แต่ในกลางป่าเช่นนี้ เห็นจะมีใครเล่าก็มีแต่องค์พระเจ้าเวสสันดรเท่านั้น ที่จะมาช่วยทำนายทายทักให้แก่พระนางได้ ดังนั้นพระนางแก้วมัทรีไม่สามารถที่จะข่มตาของตนเองให้หลับลงได้ จึงตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าจะเข้าไปหาองค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดร เพื่อให้พระองค์ได้ทำนายทายทัก แก่ความฝันของตน เสด็จตรงไปยังอาสมของพระเจ้าเวสสันดรแล้ว อารมณ์เพ่งพาน
เออ
มาบ วันนี้ก็เลยมาคุ้มขอปิยปุตตทานจากพระองค์ก็คือกันหาชาลี
ที่มาขอลูกว่าจะนอ
เด็กพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาอย่างนั้นเองก็ที่ให้อยู่ดอก
โอ้
แล้วก็มานี่ก็ยกให้แล้วแหละ
โอ้ขอบคุณพระพุทธเจ้าค่ะนี่ต้อง
ไปหาเองก็จะอยู่ตรงไหนเนี่ยเด็กน้อยสองคนนั่น
อ้าวอยู่